สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปะไตึงเขามารับกูหนึ่งหกหกเก้าเขามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเขามาปาดกูหน่อยดิ
โอเคครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับผม จะเป็นวิธีของการตัดคลิปบ้างเลยนะครับผมตัดคลิป อี พี หนึ่งบ้างแล้วกันครับผมอย่างแรกให้ทุกคนนะผม ไปบันทึก คลิปที่เราจะเอามานับเสียงได้ได้
ตึงเขามารับกูหนึ่งหกหกเก้าเขามารับกูสิ
ไปกดบันทึกประมาณตรงนี้นะผม
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปะตึงเขามารับกู
กดบันทึกตรงนี้นะผม แล้วกดตรงนี้นะ พอกดเสร็จแล้วมันก็จะให้ดาวน์โหลดนะครับผม หรือจะเอาเพลงอื่นก็ได้นะผม จะเอาเพลงอื่นก็ได้นะแต่ผมไม่ค่อยจะเอาเพลงอื่นเพราะ เพลงนี้มันเป็นเพลงที่ผมชอบชอบอยู่นะครับผม โอเคต่อไปนะผมให้ทุกคนนะกดที่รูปแล้วก็เอารูปของตัวเองก็ได้นะผม เดี๋ยวเอาตอนต้นคลิปเลยละ ละกันนะผม ตอนแรกผมเอาคลิปรูปอะไรนะ โอเคผมจำได้อยู่นะผมวางรูปนะครับผม โอเคอันนี้แล้วก็ อันนี้เฮ้ยอันนี้ไม่ได้เอาวะ อันนี้เอาไปด้วยนะผม โอเค ไหนอีกเนี่ยไหนอีกเนี่ยไหนอีกจำได้ผมเคย จำได้ผมยังมีกันเนี่ย นี่นี่ อันนี้แรกอันนี้อันสองน่าจะเป็นต้นคลิปนะผมแต่อันนี้ไม่แน่ใจว่าเอาเอามาเปล่า แต่จำได้ว่าเอามานะผมโอเค อย่างแรกนะพี่ทุกคนกด กดที่ กดที่ไอ้นั่นอะกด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 ตรง กดตรงไอ้ตรง ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแหละตรงเนี้ยประมาณนี้นะผม ไม่ไม่ใช่ตรงนี้นะตรงนี้เดี๋ยวผมกดนี่ตรงนี้ ผม พอกดไปครับผมมันจะเป็นอย่างนี้นะผม ให้ทุกคนนะผม ซูมจะเอาซูมแบบไหนก็ได้ให้ให้ให้ไม่มันต้องเห็นนะผมก็ทำแบบนี้แหละไปเรื่อยนะผม โอเค อืมปีกนก อยากได้กางเกงปีกนกอะ แต่บางรูปอาจจะไม่ได้แบบบางรูปอาจจะเต็มไปเลยนะด้านนะครับผม ต่อไปทุกคนใส่เพลงสร้างเพลงนะครับผม อาจจะวงอีก อาจจะวงโยนนิดนิดนึงนะผมเพราะผมเพิ่ง โหลดแอปใหม่มานะผมเพราะแอปเก่ามัน คือมันทำยากนะครับทำยากกว่าเดิม ต่อไปกดตรงปุ่มนี้นะผม นี่ตรงนี้แบ่ง ตรงแยกออกแล้วนะผมกดไปเลยนะผม เสร็จแล้วก็ใส่เพลงเมื่อกี้นะผมตรงนี้ผมจำได้
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกง
มันจะตัดมาแบบแบบนี้นะผมให้ทุกคนนะผมกดตรงกดปุ่มออกเมื่อกี้เลยนะผมที่ผม แต่ไปกด ต่อไปให้ทุกคนนะผมกดตรงแก้ไขนะผมแล้วก็กดตรงภาพเคลื่อนไหวนะ เผื่อใครอาจจะไม่รู้เรื่องอ่ะตรงนี้นะผม ภาพเคลื่อนไหวกดไปเลยนะผม จะให้ทุกคนกด combo นะครับผม combo เดี๋ยวลากตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้นะผมกด combo นะผมอย่าไปกดตรงนี้นะ กด combo ไปเลยนะผม เสร็จแล้วนะทุกคนนะผมหาไอ้ตรงเออมันจะเป็นไอ้นั่นนะผมมันจะเป็น เออซูมหนึ่งนะผมกดหาซูมหนึ่งให้ได้แต่เราก็เลื่อนอย่างนี้ไปเลยนะผมแล้วก็ค่อยๆเลื่อนกลับมาจะมีซูมหนึ่งนะผมนี่ มันก็จะเป็นแบบแบบนี้เห็น เขาฮิตกันก็เลยอยากทำบ้างนะผม โอเคแล้วก็ทำให้ครบเลยนะผมเนี่ยมันมันมันจะเด้งออกให้ทุกคนรีบกดไปเลยนะผมรีบรูดเลยเลยนะผม จะเอาจะเอาแบบอื่นก็ได้นะแต่
เฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเขามารับกูหนึ่ง
เฮ้ยปิดปิดปิด อาจจะบ้าง อันนี้ไม่ถูก เดี๋ยวขอใหม่ทีนึงนะผมเมื่อกี้ พูดเยอะไปหน่อยนะผมไม่ลืมเลยนะผม แต่ยังจำได้อยู่แต่ผมไม่กดผิดนะนึกว่าซูม
เฮ้ย
โอเคขออภัยนะเมื่อกี้อีกแล้ว กดตรงซูมหนึ่งเหมือนเดิม จะหมุนนั่นอะ แล้วก็ซูมหนึ่ง
เฮ้ยอยากเลือดสาดเข้ามาปาดกูหน่อย
นี่
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเขามารับกูหนึ่งหกหกเก้าเขามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเข้ามาปาดกูหน่อยดิ
จะปะโพอยากจะโดนอยากโดน โอ้โห ก็เป็นจะเป็นแบบนี้นะผม ก็จะเป็นคลิปเหมือนตอนต้นคลิป เฮ้ยเริ่มอีกอย่างหนึ่งทุกคนมันต้องไอ้นั่นด้วยมันต้องแก้ไขตรงนี้ด้วยนะ อย่าลืมนะทุกคน เราเอาไอ้ตรงคลิปของเราให้มันตรงกันนะผม ดูนะผมโอเค
สวัสดีครับ
โอเคแล้วจะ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 ได้ประมาณนี้นะผม โอเคนะผมแล้วก็กดตรงปุ่มตรงนี้นะผม กดตรงปุ่มนี้เอาไปนะผมโอเคกดเลย พอกดเสร็จก็รอนะครับรอถึงประมาณหนึ่งร้อยนะผม เดี๋ยวเขียนให้ รอถึงประมาณหนึ่งร้อยนะผมโอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนหนึ่งร้อยพอดีเลยนะผม ตัดไม่ติด โอเคทุกคนถึงหนึ่งร้อยแล้ว คือมันก็จะมีอันนี้นะผม ตรงนี้นะผมก็ตรงนี้นะผมเมื่อกี้นะผมจะพูดอะไรให้ฟังนะผมผมลืมกดถ่ายนะผม พูดคนเดียวเลย โอเค ให้ทุกคนนะผม มันจะมีแชร์ไป TikTok บ้าง แชร์ในไลน์บ้าง แชร์เฟซบ้าง แชร์อินสตาแกรมบ้าง อะไรประมาณนี้นะผม จะแชร์ไปทางไหนก็ได้ หรือกดอื่นๆนะ ถ้าอยากแชร์ในไลน์นะผม ให้กดปุ่มอื่นๆนะผม แต่ของผมอาจจะไม่ได้ก็ได้นะผม เนี่ยค้างเลย แป๊บนึงนะผม กลับก่อนกลับก่อน โอเค หรือจะกดเสร็จเสร็จสิ้นก็ได้นะ กดตรงปุ่มนี้นะผม เสร็จสิ้นที่ผมวงไว้นะ กดเลย แล้วก็จะประมาณนี้นะผม อันนี้คือไฟล์เก่าของผม คือแบบผมยังไม่ได้นั่นเลยอะโห ดูดิ ดูเนี่ยอันเนี้ย ทุกคน เป็นอันนี้นะผมที่ผม ผมทำเมื่อกี้แหละ แต่ผมไม่กดผิดนะผม นะ เดี๋ยวคลิปหน้านะผม ผมจะมาสอน ทำไอ้นั่นทำไอ้ที่มันจะเป็นไอ้นั่นอะทำมันจะเป็น สีแบบนี้นะผม จะเป็นแบบนี้นะผม แต่ผมจะอีกเพลงหนึ่งนะครับผม เพลงเดิมนะครับผม มันจะประมาณนี้นะผม เดี๋ยวคลิปหน้านะผม ไม่ต้องเยอะแล้ว โอเคทุกคน เดี๋ยวลบก่อน เดี๋ยวไฟเต็ม ก็จะลบประมาณนี้ไปเลย เพราะยิ่งยิ่งเยอะยิ่งเมมเยอะนะผม แมมผมน้อยด้วย โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรา เดี๋ยวคลิปหน้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถึงประมาณ สัก เอาสักขอประมาณยี่สิบไลค์นะยี่สิบไลค์นะผม ขอยี่สิบไลค์นะ อย่าอย่าไปกดลบ ผมขอยี่สิบไลค์เดี๋ยวผมมาทำเป็นแบบเมื่อกี้เลยไอ้คลิปเนี้ย เอา เอาหาย เฮ้ย เดี๋ยวผมก็จะทำ คลิป คลิปที่ผมทำไปเมื่อกี้แบบๆนะผม เดี๋ยวเราจะทำเหมือนไอ้คลิปนี้เหมือนกันเลยนะผม เหมือนไอ้พวกนี้เลยนะผม แต่ผมจะมีตัวอักษรเพิ่มขึ้นมา เพิ่มขึ้นมานะผม โอเค เดี๋ยวถ้าใคร กดดูไม่ทัน เดี๋ยวผมให้ดูใน TikTok แล้วกันนะผม ไหนวะ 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 อยู่ไหน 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 อืม
สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกงอยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเขามารับกูหนึ่งหกหกเก้าเขามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาต
คนดูนะ มันจะอยู่ตรงนี้นะผม เห็นปะ ตรงนี้นะผม ประมาณนี้นะผมตรงนี้นะผม เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุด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  โอเค มันจะเป็นประมาณนี้นะผม โอเค ขอยี่สิบไลค์นะ ถ้าไม่ถึงยี่สิบไลค์ไม่ทำนะ <laughs> แต่ถ้า ยังไม่ถึงยี่สิบไลค์ผมก็จะทำคลิปอื่นไว้ก่อนนะผม โอเคสำหรับนี้ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย